หลายคนนะคะเคยกล่าวไว้ว่าเป็นผู้หญิงต้องขยันรวย เพราะความสวยต้องใช้ตังค์นะคะ แต่วิทยากรความงามของเราวันนี้นะคะ ท่านบอกว่าไม่รวยก็สวยได้ค่ะทุกท่าน ท่านจะมีเทคนิคความสวยมาเล่าให้ฟังกันค่ะ กับวิทยากรคนสวยของเราวันนี้ ปากไม่แดงแหลงไม่ออกนะคะ ประวัติของท่านจบการศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสงขลาค่ะ คณะคหกรรมศาสตร์สาขาอาหารและโภชนาการ ปัจจุบันท่านทำธุรกิจส่วนตัวและธุรกิจริชวันทูนายไปพร้อมกันค่ะ นับจากนาทีนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณกิตภัทรสาธิวัฒนะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ท่าน เอ็ม ซี คนสวยค่ะ จะลำบากยากแค่ไหนใจต้องสู้ หมั่นเรียนรู้ยืนอยู่ได้ในทุกขน ไม่ย่อท้อขอเดินตามความหวังตน จะดิ้นรนจนถึงวันที่ฉันคอย ท่านอาจารย์ที่ปรึกษาท่านวิทยากร ท่านผู้นำและสมาชิกทุกท่าน ดิฉันกฤตภักษ์สาธิตวันธนะ วิทยากรจิตอาสารุ่นที่สิบ ได้รับเกียรติเป็นวิทยากรบรรยายผลิตภัณฑ์ฟาร์มามในวันนี้นะคะ ออนแอร์อยู่ที่บ้านพลุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณ คุณกิติยาเกลี้ยงประภัย และคุณวรานิชกิตินันทพัฒน์ที่ได้มอบภารกิจดีๆ ให้ดิฉันนะคะ ได้เข้าสู่ธุรกิจริชวันทูนาย ด้วยความประทับใจผลิตภัณฑ์ที่สุดยอด ดิฉันจึงได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในระบบจนได้เข้ามาถึงวิทยากรจิตอาสารุ่นที่สิบค่ะ ทุกท่านคะ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ตามสุภาษิตที่ยังใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยค่ะ และใช้ได้ทั้งหญิงและชาย แต่ทุกวันนี้คนจะงามได้ ต้องงามจากจิตใจมาด้วยนะคะ และร่างกายต้องดูสวยงามดูดีมีออร่าอยู่เสมอและตลอดวันค่ะ อย่าปล่อยให้หน้าตาเหี่ยวย่นทรุดโทรมแก่ก่อนวัยนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะ อย่าปล่อยเลยตามเลยค่ะ นะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันมีผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้ทุกท่านผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลด้วยผลิตภัณฑ์แปดรายการค่ะ ที่ใช้ได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ อย่าเสียเวลาเลยนะคะ เรามาดูรายการแรกกันเลยค่ะ เรามาบำรุงกันก่อนนะคะด้วย เอส เค Whitening ครีมบำรุงผิวหน้า สูตรเข้มข้นเหมาะสำหรับผิวผสมและผิวมัน เนื้อครีมนะคะ เนียนนุ่มพิเศษไม่เหนียวเหนอะหนะ ต้านทานเชื้อแบคทีเรียที่เกิดจากสิว ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสไร้ริ้วรอย สิวฝ้าจุดด่างดำ ควบคุมความมันบนใบหน้า ทำให้ผิวหน้าเปล่งปลั่งชุ่มชื้นตลอดวันค่ะ ที่สำคัญนะคะ เอส เค Whitening มีวิตามิน บี สาม กลูโคไบรท์และสารสกัดจากนมผึ้ง มาดูวิธีใช้กันนะคะ แตะเนื้อครีมลงบนผิวหน้า ห้า จุดค่ะ หน้าผาก จมูก แก้มทั้งสองนะคะ และคางค่ะ แล้วเคลียร์ครีมเบาๆทั่วใบหน้า นวดเบาๆ ให้เนื้อครีมซึมสู่ผิวหน้าค่ะ ใช้ได้นะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ เมื่อใช้เป็นประจำนะคะ จะทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้น นุ่ม เหนียว ขาว ใสไร้จุดด่างดำค่ะ ค่ะ ต่อด้วยผลิตภัณฑ์รายการที่สองนะคะ เอส เค Staying Young Cream ค่ะ เอส เค Stay Staying Young Cream ทำให้ผิวเด้ง เนียน เปลี่ยนให้ย้อนวัยนะคะ ไร้ริ้วรอย ช่วยบำรุงผิวให้ดูแลชุ่มชื้น ด้วยคุณสมบัติจาก คิวเทน และไอยาลูรอน จะช่วยยกระดับและริ้วรอยให้ดูตื้นขึ้น และยังช่วยแก้ไขทุกปัญหาผิวอย่างตรงจุดค่ะ ไม่ว่าจะมีการจะเป็นการเปลี่ยนจากผิวที่หมองคล้ำ ให้ผิวดูกระจ่างใส กระชับรูขุมขน ทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ ช่วยบำรุงผิวล้ำลึกค่ะ มอบความชุ่มชื้น ให้ผิวดูอิ่มเอิบ และยังกระตุ้นช่วยสร้างคอลลาเจนได้อีกด้วยค่ะ เอส เค Staying Young Cream เนื้อครีมไม่เหนียวนะคะ ซึมสู่ผิวเร็ว อีกทั้งมีคุณสมบัติยังช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว และกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ขึ้นมา โดยเฉพาะนะคะผู้หญิงนะคะ อย่าปล่อยให้มีร่องลึก มีริ้วรอยและจุดด่างดำ ต้องบำรุงตัวเองด้วย เอส เค Staying Young Cream ค่ะ เหมาะสำหรับใช้ตอนกลางคืน บำรุงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาปกป้องกันด้วยครีมกันแดดไอซี่ ครีมกันแดดไอซี่เพื่อป้องกันผิวจาก ยู วี เอ และ ยู วี บี ที่ทำให้ผิวแห้ง สาก โทรม เพราะทุกวันนี้อากาศร้อนนะคะ และแสงแดดก็แรงมากๆ จึงจำเป็นมากๆที่ต้องใช้ครีมกันแดดทุกวันค่ะ เพื่อปกป้องนะคะ ผิวที่อ่อนแอ ที่แก่ก่อนวัย ใบหน้าด่างดำค่ะ และที่สำคัญนะคะ ป้องกันมะเร็งผิวหนังได้ด้วยค่ะ แก้ไขได้โดยแตะครีมจุดเล็กๆทั่วใบหน้าและลำคอ เกลี่ยเนื้อครีมให้ทั่วใบหน้าก่อนที่จะออกไปสัมผัสแดดนะคะ ยี่สิบ นาที ให้ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ อย่าลืมนะคะ ครีมกันแดดจำเป็นต้องใช้ทุกคนและทุกวันก่อนแต่งหน้านะคะ เพื่อป้องกันเซลล์หน้าที่เจอกับแสงแดดและอากาศร้อนๆค่ะ ค่ะ รายการต่อไปเลยค่ะ สเปรย์น้ำแร่ทองคำ สเปรย์น้ำแร่ทองคำเป็นนวัตกรรมทองคำนาโน ทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ไร้ริ้วรอย ไร้สิวฝ้า ทำให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์ สเปรย์น้ำแร่ทองคำมีส่วนผสมประกอบด้วย นาโนโกล ช่วยทำให้ผิวหน้าชุ่มชื้น นุ่มนวล กระจ่างใส สามารถลดรอย ลดริ้วรอย ตุ่งใต้ตา ลดสิวฝ้า ลดหน้าหมองคล้ำ สารสกัดจากเห็ดหลินจือ ช่วยสมานผิว กระชับรูขุมขน ช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวให้กระจ่างใสทั้งวัน โซเดียมไอไอยาลูรอน มีโมเลกุลเล็กที่สามารถซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว โปรโฟลีนไกลโกล ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้น ลดการสูญเสียน้ำของผิวหน้า วิธีใช้นะคะ ฉีดเช้าเย็นทั่วใบหน้าค่ะ ทำให้ใบหน้าชุ่มชื้นระหว่างวัน พกติดตัวสะดวกนะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ ในระหว่างวันนะคะ เวลาเราทำงานเหนื่อยๆ ร้อน เครียด ฉีดสเปรย์น้ำแร่ทองคำช่วยในทั่วใบหน้าค่ะ จะทำให้หน้าเย็นสบายผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ ค่ะ ต่อด้วยผลิตภัณฑ์ สเนลโอเมก้าสครับบอล มีกลิ่นหอมอ่อนโยน แม้นผิวที่แพ้ให้ก็ใช้ได้ดีด้วยค่ะ กระจัดสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขน ปลัดผิวผิวที่ตายออก ทำให้ผิวชุ่มชื้นกระจ่างใส เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ ที่มีปัญหาหน้าเป็นฝ้า จุดด่างดำ ผิวขรุขระ โดยการขัดถูตามร่างกายนะคะ จะทำให้ผิวเนียนเรียบ ลื่น และกระจ่างใสค่ะ มีส่วนผสมดังนี้นะคะ หนึ่ง สมุนไพรทานาคา ทำให้ผิวหน้าขาวขึ้น ลดฝ้า ลดจุดด่างดำ รักษารอยแผลเป็นต่างๆนะคะ ที่เกิดขึ้นบนใบหน้าหรือตามร่างกายค่ะ แก้ผดผื่นคัน ควบคุมความมัน สอง น้ำมันถั่วดาวอินคา บำรุงผิวไม่แห้งกร้าน ไม่ระคายเคือง สาม น้ำมันอัลมอนด์ ให้ความชุ่มชื้น ลดรอยริ้วรอย ป้องกันโรคมะเร็งผิวหนัง ทำให้ผิวสุขภาพดีค่ะ เมือกหอยทาก บำรุงผิว สามารถกระตุ้นการสังเคราะห์คอลลาเจน และอิลาสตินในชั้นผิวหนังได้ ทำให้ผิวเด้ง เต่งตึง และกระตุ้นการสร้างการปรับเซลล์ผิว ทำให้เกิดผิวใหม่ขึ้นดูกระจ่างใสค่ะ และตัวสุดท้ายคือน้ำตาลค่ะ วิธีใช้นะคะ เรามาดูวิธีใช้กัน ใบหน้านะคะ ใช้เศษหนึ่งส่วนสี่ก้อนค่ะ เฉพาะจุดค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองก้อนนะคะ เช่น ข้อศอก หัวเข่า ตาตุ่มค่ะ สาม ทั้งร่างกายเลยค่ะ ทั่วเรือนร่างเลยนะคะ ใช้หนึ่งก้อน สำหรับผิวแห้งนะคะ ใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สำหรับผิวมัน ใช้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ วิธีใช้นะคะ ก็สำหรับผิวหน้าก็เศษหนึ่งส่วนสี่อะค่ะ แบ่งออกเป็นสี่ก้อนหนึ่งก็แบ่งออกเป็นสี่ชิ้นนะคะ ก็เอาใส่ฝ่ามือนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็ลูบในฝ่ามือนะคะ ให้ครีมของเรา ให้สกอตสครับบอลของเราอะคือละเอียดค่ะ แล้วก็มาลูบไล้ทั่วใบหน้านะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ล้างน้ำออกนะคะ ค่ะ ค่ะ รายการต่อไปนะคะ สบู่โอเมก้ามาจู ค่ะ สบู่โอเมก้ามาชู ใช้ทำความสะอาดผิวหน้า ผิวกาย กลิ่นหอมหอม ทั่วร่างกายเลยค่ะ ค่ะ ลดปัญหาผิวมัน ลดรอยจุดด่างดำ ลดการเกิดสิว ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ตลอดวันเลยค่ะ ส่วนผสมของสบู่โอเมก้ามาชู มีน้ำมันถั่วดาวอินคา ช่วยบำรุงผิวไม่แห้งกร้าน ไม่ระคายเคือง สอง น้ำมันมะพร้าว ให้ความรู้สึกนุ่ม ลื่น ชุ่มชื้น ไม่เหนียวเหนอะหนะ วิตามินเอ ต้านทานอนุมูลอิสระ ลดริ้วรอย ลดอาการอักเสบ จุดด่างดำ วิตามินเอ ช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่ม ชุ่มชื้น ไร้ริ้วรอยค่ะ ค่ะ รายการต่อไปเลยค่ะ น้ำแร่ มาต่อด้วยการอาบน้ำกันนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วเรามาต่อด้วย รายการที่รายการต่อไปเลยค่ะ โลชั่นบำรุงผิวมาชู มีส่วนประกอบของน้ำมันถั่วดาวอินคากับน้ำมันมะพร้าว มีกลิ่นหอมหอมโดนใจค่ะ ช่วยทำให้นะคะ ผิวไม่แห้งกร้าน ผิวนุ่มชุ่มชื้น ลดการอักเสบของผิว ไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมเข้าสู่ผิวไวด้วยค่ะ วิธีใช้นะคะ ก็หลังจากอาบน้ำเสร็จ เราทาสบู่มาเสร็จแล้วเช็ดตัวให้แห้ง บีบโลชั่นบำรุงผิวมาชูลงบนฝ่ามือ ถูวนไปวนมานะคะ ห้าถึงสิบ วินาทีค่ะ ทาให้ทั่วร่างกายทันที ทำให้ผิวนุ่ม ลื่นเนียน กลิ่นหอมหอมทั้งวันเลยค่ะ ใครเดินผ่านมานะคะ ต้องถามแน่นอนเลยค่ะว่าใช้อะไรมา ควรใช้หลังอาบน้ำนะคะ ทาเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ เช้าและก็เย็นค่ะ ต่อด้วยผลิตภัณฑ์ชิ้นสุดท้ายเลยนะคะ เป็นตัวที่มา มาได้ไม่นานนี้เองนะคะ เป็นที่ยอมรับของทุกคนด้วยคุณภาพสุดยอดมากๆค่ะ เซรั่มดอกเตอร์เนิ่นค่ะ เปิดมาวันแรกนะคะ ขายขายดีกันเป็นปลิทิ้งเลยค่ะ ค่ะ ช่วยทำให้ผิวสวยสดใสในไม่กี่สัปดาห์ ด้วยนวัตกรรมอานุภาพของทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำให้ผิวหน้าอ่อนโยนได้ทุกสภาพผิว เนื้อเซรั่มนะคะ เป็นสีม่วงอมชมพู มีโค มีโกนาโน อานุภาพของทองคำขนาดเล็ก ซึมเร็วและลงลึกระหว่างเซลล์ได้ดีค่ะ วิธีใช้นะคะ ล้างหน้าให้สะอาด หยดเซรั่มเพียง สองถึงสาม หยด นวดบนใบหน้า และตบเบาๆ เบาๆค่ะ แค่นี้หน้าคุณก็จะใสสดชื่นทั้งวันเลยค่ะ เพื่อให้ได้ผลดีนะคะ ควรใช้เป็นประจำ เช้าและเย็น จะทำให้ใบหน้า สดชื่นกระจ่างใสค่ะ ทุกท่านคะ เป็นไงคะ ผลิตภัณฑ์ แปด รายการของเราตั้งแต่บำรุงป้องกันจนถึงเรามาเข้าห้องน้ำกันนะคะ เปิดประตูห้องน้ำ เปิดใช้สบู่ มาชูของเรานะคะ กลิ่นหอมยวนใจเลยค่ะ จนไม่อยากออกจากห้องน้ำเลยนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยนะคะ โลชั่น ยิ่งหอมเข้าไปใหญ่อีกค่ะ แล้วก็มาบำรุงกันอีกนะคะ ก็คือเซรั่มดอกเตอร์เนิ่นค่ะ ค่ะ ทุกท่านคะ ผลิตภัณฑ์ความงามของเราใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะไม่มีสารสเตียรอยด์ ไม่ต้องกลัวผิวเสียค่ะ ปลอดภัยทุกสภาพผิว อย่าปล่อยให้ผิวเหี่ยว ย่น ดูแก่ก่อนวัยนะคะ ไก่หามเพราะขน คนหามก็ต้องแต่งค่ะ ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ดี โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ อย่าหยุดสวยค่ะ ดูแลสุขภาพผิวต้องผลิตภัณฑ์ความงาม แปด รายการของริชวันทูนายค่ะ สวัสดีค่ะ คืนไมค์ค่ะ เอ็ม ซี
ขอบคุณค่ะ ทุกสินค้าของความงามของเรานะคะ ล้วนแล้วแต่หอมหอมจริงๆค่ะทุกท่าน ไม่รวยก็สวยได้ในสไตล์วิทยากรของเรานะคะ ขอหัวใจรัวๆแทนคำขอบคุณกับวิทยากรความงามของเราด้วยค่ะ เป็นไงคะทุกท่าน ความงามในสไตล์ของสาวฤทธิ์วันทุนายของเรานะคะ ไม่ต้องใช้เงินเยอะตามคำกล่าวข้างต้นกันเลยนะคะ วันนี้ เอ็ม ซี นะคะ อยากจะฟังเสียง เสียงผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ และประทับใจอยากเล่าเรื่องราวดีๆนะคะ ใช้ให้สมาชิกของเราได้เป็นวิทยาทานความรู้เป็นเคสดีๆ ที่จะแบ่งปันบอกต่อผู้มุ่งหวังของเรานะคะ เอ็ม ซี ขอสักสองท่านนะคะ เรียนท่านทุกท่านเปิดไมค์ได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะ <chuckles> ตะครุบไมค์ไม่ทัน <chuckles> ค่ะ ก็ <chuckles> ตะครุบ <chuckles> ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ เอ่อ ที่อยู่ในห้องนี้วันนี้พอดีว่าก็อยากจะมาแชร์ในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วคือตอบโจทย์แล้วก็จริงๆแล้วใช้ทุกผลิตภัณฑ์เลยไม่ว่าจะเรื่องของความสวยความงามเรื่องของอาหารก็คือในเรื่องของอินคาโอเมก้าออยล์หรือว่ากาแฟนะคะใช้หมดทุกอย่างเลยแต่วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังในเรื่องของเอ่อเซรั่มดอกเตอร์เนิ่นแล้วกัน เพราะว่าเอ่อเพิ่งจะสิ้นสุดการบรรยายในเรื่องของผลิตผลิตภัณฑ์ความสวยความงามใช่ไหมล่ะเออดอกเตอร์เนิ่นเนี่ยนะคะ ครั้งแรกที่ใช้เอ่อคือปกติเป็นคนที่ผิวผิวหน้าจะไม่จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรก็นอกจากจะมีเรื่องราวของสิวเสี้ยนนิดนึงนะคะ ก็พอได้เริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของดรเนิ่นเนี่ยครั้งแรกที่ใช้น่าจะตึงมากเลยนะ ตึงแบบชนิดว่าเฮ้ยลองขยับหน้าดูมันจะย่นไหมเนี่ย คือหมายถึงว่าเราไปนึกถึงกระดาษที่เราดึงให้มันตึงอ่ะเออแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันตึงวึ้งวึ้งวึ้งขึ้นไป มันตึงในทันทีทันใดแล้วก็ใช้ครั้งแรกเนี่ยหมายความว่าหยดเดียวเนี่ยไม่พอต้องใช้ประมาณสามสามหยด เนื่องจากว่าพอเราหยดใส่ใบหน้าเราอ่ะใบหน้าเราอ่ะมันก็จะซึมไปเลยอ่ะคือไม่ทันได้จะเกลี่ยเกลืออะไรประเภทว่าแต้มจุดห้าจุดหกจุดแล้วหมุนวนๆไม่มีไม่ได้เลยในในครั้งแรกนะคะจะเป็นแบบนี้ประมาณสองวันนั่นหมายความว่าใช้ไปถึงสี่ครั้งถูกไหมคะเช้าเย็นเช้าเย็นนั่นแหละค่ะพอวันที่สามนั่นแหละหน้าก็จะเริ่มเต็มอิ่มผิวหน้าก็จะเริ่มชุ่มฉ่ำเหมือนกับว่าเราอุ้มน้ำใบหน้าเรามันมีน้ำใบหน้าเรามันเด้งได้ลองเอามือกดกดดูเออมันรู้สึกมันมีสปริงขึ้นมาเล็กๆนี่ค่ะนี่คือความประทับใจครั้งแรกแล้วก็ใช้ต่อต่อมาขอบอกว่าสิวเซียนที่ที่ชอบเป็นตรงตรงคางตรงนั้นเนี่ยผิวอ่ะมันมันเรียบขึ้นอ่ะมันพอเราเอานิ้วลูดที่ใต้คางเนี่ยเราจะรู้สึกว่ามันเหมือนมีตะปุ่มตะป่ำเล็กๆซึ่ง ซึ่งเราจะถอนสิวเซียนมันก็ถอนไม่ได้ เพราะว่ามันยังอยู่ในเนื้อ แต่พอใช้เซรั่มของ dr nern นะคะ โอ้โห ณ ตอนนี้ใช้มาหนึ่งเดือนสองเดือนขวดที่สามขึ้นขวดที่สามแล้วอะ ขวดนึงอะใช้ได้ประมาณสี่สิบสองวัน นะคะ ดิฉันจดไว้เลยฮะว่าใช้ได้เท่าไหร่ ขวดแรกเนี่ยไม่ถึงสี่สิบสองวันหรอก ขวดแรกเนี่ยสามสิบ สามสิบ เดี๋ยวดูโพย สามสิบสองวัน เออ ประมาณสามสิบสองวันค่ะ ขวดที่สองนี่สี่สิบสอง และขวดที่สามเนี่ยกำลังไปแล้วครึ่งขวดค่ะ เพราะฉะนั้น ต่อหนึ่งขวดเนี่ย ถือว่าประหยัดนะ เพราะว่ามันใช้ได้เกินหนึ่งเดือน เพราะฉะนั้น ในเรื่องราวของผิวพรรณน่ะ ถ้าเราได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆแล้วเนี่ย เรารีบบอกต่อกันเลยค่ะ เพราะว่าของดีๆแบบนี้ ถ้าเพื่อนเขาสวยได้เหมือนเรา มันก็จะเป็นอะไรที่ช่วยกันบอกต่อไงคะ ในเมื่อเราเจอของดีๆแล้วเราอย่านิ่งเลยค่ะ เราช่วยกันบอกต่อดีกว่า นี่แหละค่ะ คือความประทับใจหนึ่งที่ได้นะ ผิวเด้ง ผิวเนียนขึ้น หน้ากระจ่างใสขึ้น นี่ยังไม่ต้องพูดถึง เอส เค นะ คือ เอส เค เนี่ยเราลงอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้ว แต่เราแค่เอาวิธีของเราก็คือแค่เอาเซรั่มเนี่ยลงหน้าก่อน เพราะเซรั่มเนี่ยเขาจะซึมลึกจริงๆค่ะ ซึมลึกแบบประมาณว่า ซึมเร็วมากอะค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออื่นที่เคยได้ใช้ใช้มายังไม่ได้ผลรวดเร็วเท่ากับเซรั่มดอกเตอร์เนิ่นค่ะ ขอคืนไมค์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคำแบ่งปันของผู้มีประสบการณ์ตรงนะคะ กับเซรั่ม confirm มาแล้วนะคะ สี่สิบสอง วันของท่านกับ สาม ขวด ช้าไม่ได้แล้วค่ะทุกท่านต้องสั่งแล้วนะคะ กับเซรั่มดอกเตอร์เนิ่นของเราขอหัวใจรัวๆให้กับผู้แชร์ของเราด้วยค่ะ